You are what you eat คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณกิน แน่นอนคนเราทุกคนต้องการเติบโตอย่างสมบูรณ์ และมีร่างกายแข็งแรงพร้อมกับภูมิต้านทาน ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือสรรหาสิ่งที่ดี มีประโยชน์ มีคุณค่า และร่างกายต้องการกินเข้าไปเพื่อที่ทำให้เรามีความพร้อมที่จะทำในสิ่งที่ดีให้ไปสู่เป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้ หนังสือบทความก็เช่นเดียวกัน เป็นอาหารทางสมอง ทำให้เรามีความรู้ทันสถานการณ์ และมีความพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา หนังสือหรือบทความต่างๆที่ผ่านนักวิจัย นักเขียนหรือผู้เชี่ยวชาญล้วนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าที่เราต้องการอย่างยิ่ง ในปัจจุบันนี้โลกเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปรวดเร็ว นวัตกรรมทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราเองเป็นคนที่มีนิสัยรักการอ่าน เราจะกลายเป็นคนที่ทันโลก ทันสถานการณ์ และสามารถที่จะนำความรู้ที่เราได้อ่านได้เรียนรู้มาเป็นทักษะสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาหรือสิ่งที่กำลังจะถาโถมเข้ามาได้ ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดคุณอ่านอย่างเดียว แล้วคุณไม่ถ่ายทอดต่อ สิ่งนั้นคุณอาจจะลืมก็เป็นได้ แต่ถ้าเกิดคุณอ่านแล้ว คุณมีความเข้าใจ คุณมีความรู้ คุณลองเปลี่ยนจากการอ่านธรรมดามาเป็นทักษะในการสื่อสาร ไลออนสากลจึงอยากจะเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือเสียง เพื่อผู้ที่ด้อยโอกาสทางด้านการมองเห็น หรือด้อยโอกาสทางด้านการอ่านหนังสือไม่ได้ ให้เขาได้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ของเขาไปพร้อมๆกับเรา ด้วยการอ่านบทความเป็นหนังสือเสียง หรือทำคอนเทนต์เพื่อที่จะบันทึกเป็นคลิปวิดีโอให้กับบุคคลทั่วไปได้เรียนรู้เข้าใจข้อมูลที่ดีถูกต้องไปพร้อมๆกับเรา สิ่งนี้จะทำให้เราเองพัฒนาทักษะในการสื่อสารของเราได้อย่างยอดเยี่ยมดีขึ้น เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกคนนะครับ ลองต่อยอดจากการอ่านที่เรามีความรู้มากพอแล้ว พัฒนาทางด้านการสื่อสาร เป็นบทความเสียง เป็นหนังสือเสียง เป็นคลิปสั้นๆ ความยาวไม่เกิน 5 นาที เพื่อที่จะสามารถแชร์ต่อไปให้คนอื่นที่เขาไม่มีความสามารถในการที่จะมองเห็นและอ่านหนังสือได้ ให้เขาเติบโตและมีการพัฒนาไปพร้อมๆกัน สิ่งนั้นจะมีประโยชน์และมีคุณค่าสำหรับเราและคนรอบข้างเราเป็นอย่างดี ขอขอบคุณนะครับ สำหรับทุกคนที่มีความตั้งใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนรอบข้างไปพร้อมกัน สวัสดี